สวยยัง หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะก็พบกับยุรีชาแนลนะคะ วันนี้จะมาวันเกิดเพื่อน นี่ แต่เรามีเค้ก พิซซ่าโอ้ยควัน ไป มา Happy birthday to you Happy birthday to you แต่ไม่ต้องเป่านะอ้าวอธิษฐานเอา นี่เราก็มาถึงคอนโดแล้ว
ห้องนั้นอะ
ขึ้นมาแล้วโอ้ยห้องสวย
สามห้อง
คอนโดสวยนะคะ อ้าวเปิดยัง
เปิดได้ป่ะไม่รู้ลองบิดดู
ใครอยู่ เอาแล้วจะไปไหนอ่ะ
เขาเปิดห้องเขาให้เช่า
ไอ้ตองอ่ะ
เปิดได้ไหมลองเปิดลูกบิดดู
อ๋อนี่เขาให้เช่า
ไอ้ตองอ่ะ
ลองดู ลองเปิดลูกบิดดู
มาแล้วมาแล้ว
เออไปดูไปดู
โอ้ยเนี่ยห้องให้เช่า
อันนั้น สามห้อง
คอนโดให้เช่าเหรอ ไปดูก่อน
มีแอร์สามตัวนะ
เข้าไปดิหนูไม่เข้า
เอา โอ้ยดูนะคะ ใครจะมาเช่ามาเช่าได้เลยนะ
ประตูไม่เปิด
นี่
เขามีเซอร์ไพรส์
อ่ะร้อง Happy Birthday หน่อย Happy Birthday to you
ใครอยู่ไม่ได้ออกไป
เอาเทียนเขาดับแล้ว
ทำไมห้องนั้นเป็นห้อง ห้องชุดอ่ะ
18,000 1.8 ล้านห้องนี้990,000
ฉานะ
อันนี้น่าอะไรหนูกินแล้วนะ
สวัสดีค่ะนี่
ซื้อไม้แบบเนี้ยมาวาง
วันนี้เรามาวันเกิด
มันจะสวย
ทุกคนหนูกินแล้วนะคะ
ชิมิ เป็นเค้กพิซซ่า
เอาเครื่องมาเลยก่อน
ถ้าเป็นห้องเราเอง
อ่ะอ้ำหน่อย
ตีไม้
นี
ถูกด้วย
่ โอ้ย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 ย้อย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 กระเทยหน่อยย้อยย้อย
คิดอยู่นะ
โอ้คนสวยเขากินแบบนี้
ค่ะ
นี่อันนี้บาง
ถ่ายกันนะดูกางเกงในหนูออกมั่งหรือเปล่า
ไม่ใส่กางเกงเหรอ
ใส่ พูดเล่น
กางเกงในเหรอ นี่กำลังแกะนี่
อร่อย
อันนี้เค้กเรากำลังตัดเค้กแล้วนะคะ
โอ้โหฟิวฮะ
กำลังกินเค้กแล้ว เค้กพิซซ่า
หอมอ่ะ
นี
กินแบบร้อนๆน่าเลยอ่ะ
่
เยีย
ยืดเลยอ่ะ
ถ้าหอมเครื่องมันกัด
อย่าเล่นไปก่อนเดี๋ยวหนูกินก่อนนะ
ยายช้าหมดอดนะจ๊ะ
มันต้องเอาไปฝั่งโน้นนะครับ ยายชาอุดหมดไม่เป็นไร ยายเป็นคนกินไม่เยอะ
แล้วขายทั้งนั้นแหละ
อร่อยอ่ะหอมขนมปังหอมเลย
ยัง
นี่
ยัง
ยังไม่จบ
มาเด้อเจ้า ตามมากันเด้อไผสิมา
ได้
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวมื้อนี้กินจิ้มจุ่มน้ำ เนี่ย
ได้
อันยังร่วง สองอันเลย
โอ้ มันร่วง
อันนี้กินตอนเย็นก็ยังอร่อยแต่อันนั้นนะถ้าเย็นไม่อร่อย
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยไหม
อร่อยมาก
ไปบางกล้องเลย
เฮ้ยยังไม่ร้องมันเกินให้มันเลย
ไม่ต้อง ไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้ว
เจ้าของก็เกิดบอกไม่ต้องร้องอาย
เบาพอได้ไหม
อายครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมากินนี่
มีทุเรียนด้วยนะ
จิ้มจุ่ม
ทุกอย่างแล้วมีนะใครอยากกิน
ไหนทุเรียน อุ้ย มีทุเรียนด้วยนะ
ไม่เห็น ไม่เห็นเห็นแต่สาว
เอตาฝา โอ้ แฟบ อันนี้มือใหม่หัดไทย
ของกินเพียบ
อย่าบ่นนะ เพราะอ้วน
วันหนึ่ง
กินแล้วก็อย่า
ถ้ามีเสบียงทุเรียนนี่คือ
กินแล้วอย่าบ่นว่าอ้วนนะ โอเคไหมดู คนนี้บอกว่า ขออ้วนไว้ก่อน
อ้วนแล้ว
แต่พรุ่งนี้เขาลด
พรุ่งนี้ค่อยลดเนาะ
หนูไปร้านค้า แล้วป้าถามว่า อ้าวยุคโควิดทำไมคนอื่นเขาผอม ลงจังแล้วทำไมหนูถึงกลมบล็อกเลยลูก
เอาพริกมา
ใครผอม ใครผอมค่ะ
เขาบอกว่าคนอื่นเขาผอมกันแล้วทำไม
เดี๋ยวเราขอกินก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยว
กลม บล็อกเลยลูก
จะบ่ทันเขาโอเค
ป้าแก้วแล้ววะกูไปร้านค้า
Happy birthday to you งาว
ไปให้ของหมดเลย
วิธีกินแหนมเนืองนะคะ
แน่นตึ๊บเลย
อันนี้คือวิธีที่ผิดนะ บอกไว้ก่อน
ทำไม
อันนี้คือวิธีที่คนกินไม่เป็น
อันนี้วิธีที่ถูกนะคะเนี่ย
อันนี้อย่าทำตามนะเนี่ย
เอาผักใส่ด้วยค่ะ
โอ้ย
ผักลอง
น่ารักมากเลยมันทำไมห่อได้ขนาดนั้น
สันนี้พี่น้องเรียนกันมาไงได้กินจังสิ
อุ้ยผู้ชายตอนเต็มปากได้ไหม
ผู้วิธีกินทำยังไง เอาสอนหน่อยเร็ว
ไม่ยายหอยมันถือกล้องให้มา
เอาเร็ว
ไม่
เอาวิธีกินนะ
ไม่รู้ว่ากินถูกวิธีเปล่า
อันนี้กินแล้วอร่อยมากเลย
มีมะม่วง
อันนี้วิธีกินที่ถูกนะคะ
อั
อันนี้คือมีผักค่ะ แล้วก็มี
ส้ม
นี่วิธีที่ถูกนะคะ ต้องมีผักนี่
อร่อยไหม
แล้วก็นี่มีเครื่องเคียงนะคะ มีมะม่วง แตงกวา กระเทียม
อย่าง
แล้วก็หมูยอ
หนึ่งช้อน
แล้วก็มีพริก
ไอ้มีไอ้เปิ้ล
แล้วก็มีผักแพรว
เดี๋ยวผักแพรวไม่เห็น
เนี่ยไม่ใช่ผักแพรว นี่ไงลูกผักแพรว
ในผักแพรวบ่มีหรอ
มันคือวินต้องถามมาบอกแพ้วเถอะ
เอาผักแปรผักแปร
มันต้องกินด้วยกัน
นั่นแหละ
แพรว
ใส่ทุกผักนะคะที่เราชอบเข้าไปปั๊บ แล้วทีเนี้ยเราก็ม้วน แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไปค่ะ ใส่น้ำจิ้ม
ขนาดกูยังสั่งไปแล้วสองกล่องว่าโอ้คุณนึกว่าสั่งเป็น
แล้วก็อ้
สั่งสองกล่องก็ไม่ต้องสั่งเราเก็บมัน
ำแล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาเข้าปากเลยครับ
เขามาฝากเขาได้เสียลังหนึ่งเอ้าคือเสียบเสียทันที
อร่อยไหมคะ
ลังอะไรอุ้ยเอามาขายเลย
อร่อยแซ่บเวอร์
ถูกก็เลยเขาเลยคือไปอยู่ที่ไทยเนาะเขาสั่งกล่องนึงที่ไทยไปเขามันจะถามหาอีกมีอีกไหมมีอีกไหม ก็ออเดอร์ไว้แบบนี้แม่ไว้
อันนี้
เป็นแม่ค้าพ่อค้าไป
อันนี้เธอ
ขายส่งไหมนะ
เธอทำน่ารักมากเลยอ่ะ ใส่อะไรมั่งคะ
ตลาดนี่ราคาส่งไหมคุณดิโอ้ว้า
ใส่ทุกอย่างค่ะ
อันนี้ใส่ทุกอย่าง เอาผักด้วยค่ะ ผักสลัดนะคะ
คุณไม่นอน
ใส่ไปแล้วค่ะ
ใส่สลัดแล้วเหรอ ผักสลัดด้วยนะแล้วก็น้ำจิ้ม
เรียบร้อย
เออคืออยู่เออจังสิคืออยู่
อันจบงานนี้ก็พับที่นอนไปทิ้งเลยนะมิ
แล้วก็นะคะกำลังหัวอู้น่ารักค่ะ โอ้โห
หนาวเลย
เรียกว่าตามันสู
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
เงี้ยวบอก
เป็นไงคะ สุดยอด ร้านมาจากไหนคะเนี่ย
กันเนี่ย
ร้านมาจากไหน
ยายเนาะไปทำคางเนาะ
อุ้ย
เราอยากทำ
โทรศัพท์หล่นแล้ว
คาง
ถ้าทำคาง
มันหน้าเดียว
ถ้าทำคางต้องทำด้านเดิม
อันนี้ทำตรงไหน
ตลกเนาะ
แล้วจะไม่เข้า
ทำมาเก็บ
เพราะว่าทำถ้าทำมันก็จะวัดความพอดีใส่กัน
คางต้องงอนออกมานิดนึง
ส้มหวานไหมสั่งได้นะ
อันนี้
ส้มส้มไหนดูส้มส้มหวานไหม
ใช่รูปหนามันขางเออมันแบบว่าตัดหมดเลย
ลังละเท่าไหร่นะ
เราสนับสนุนได้อะไรทำให้เราดูดี
ลังละ100ไหนดูลังหน่อยสิ
แค่อยากทำเฉยๆแต่ไม่มีเงินยืมเงินน้อย
นี่ ลังละ100นะคะ
100 บาท
100 บาทสั่งได้ที่นะคะ เอาส้มมาส้มมาโฆษณาส้มหน่อยมีเอาส้มมา
ส้มหยุด
เอากล่องมานี่ ส้มหยุดค่ะส้มหยุด
ส้มหยุดหยุดจะไม่มีอะไรกัน
สั่งได้ที่ไหนคะ
สั่งได้ที่แม่แพน Channel
เอาดีๆ เอาเฟซชื่ออะไรคะ
เฟซชื่อวรวรรณ
เออจะได้กินส้มหวานๆนะคะ แค่กล่องละ100เองค่ะ
กินแล้วเซลมีก็
0952701622 สั่งเลยรับออเดอร์ทันทีค่ะ โอเค
อุ้ยดูส้มสิคะ นี่ แค่ กล่องละ100แต่ไม่กี่ลูกนะคะ
พยายามอย่าให้
กล่องละลูกมีกี่ร้อย
เสียเร็ว
กล่องละ
ถ้ามันร้อนถ้ามันเย็นแล้วมันร้อน
กล่องละ100นี่มีกี่ลูก
มันจะ32 ลูกค่ะ
โอ้โหมีตั้ง 32 ลูกเนี่ย สั่งได้นะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะกินกับเขาไม่ทัน
เรียนไม่เรียน
ไม่ถึงหรอกไม่เนาะ5 โลได้อยู่
วันนี้มือนี้เรียนบ้างวันนี้ชุมือ
ว่าไงแม่
ถ้าไปเริ่มที่
โอ้
ช่วงแรกที่รถอ่ะ
อันนี้เธอคือมากเลยครับ โอ้โห
ว่าไงแม่
ต้องสักพักเดือนหนึ่งอยู่โตขึ้นมันติดปล่อยแล้ว
โอ้โห ไม่มีน้ำมีเป๊ปซี่ มีอะไรก็เนาะไม่มี มีน้ำเปล่านะ กินน้ำเปล่าจ้ะกินน้ำเปล่า อันนี้ราดน้ำแล้วนะคะราดน้ำแล้ว
ตัดเนี่ยค่ะ
เอหัวนมน้อย
เบิ้ลมือว่ากินน้ำ
ไม่ได้เนี่ยพี่นาน้องคุณครูที่นี่
เธอยังไม่อิ่มนะคะ เธอยังไม่อิ่ม เธอยังต่อได้
พอดีว่ากินเป็นคนกินน้อยค่ะ
กินน้อยหุ่นดีด้วย แล้วก็สวยด้วย
กินน้อยมากเลยค่ะ
โอ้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 ฮะไม่กินอ่ะ
จะสั่นเอา
วันนี้จะลดหุ่นก่อน
กินไม่ได้แล้วค่ะ
อันนี้ไปวิ่งไหม
<laughs>
ไม่มีทำหน้าอก
กินไม่ได้แล้วค่ะ
ว่าผู้ชายบอกออกมาจากสี่ล่ะ
เพราะว่ามันคำใหญ่มันก็เลยบอกว่าขอเซ็นเซอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะหมด ผักก็เริ่มจะหมดแล้ว bye bye จ้า